รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี สี่ แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์ อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ ศูนย์การค้า ดี เอ็ม โคเทียร่วมกับชมรมสานใจสายใยผ้าซิ่น จัดงานแพรพันธุ์ไทย สายใยแห่งพระบารมี เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ความเป็นไทย เสน่ห์แห่งผ้าไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องในโอกาสเดือนแห่งวันแม่เดือนสิงหาคม โดยภายในงานทางร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk โดยนางรัศมีวดีสอนแก้วเจ้าของแบรนด์และดีไซเนอร์ ได้รับเกียรติเข้าร่วมงานออกร้าน พร้อมแฟชั่นโชว์ ชุดผ้าไหมไทยดีไซน์ร่วมสมัย และเครื่องประดับภายใต้คอนเซปต์ มันดารากับดินแดนมหัศจรรย์แห่งเทพนิยาย แสดงแบบโดย Missus Tourism Queen International สองพันสิบเก้า และนางแบบกิตติมศักดิ์ สำหรับผู้สนใจสามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าและเครื่องประดับได้ที่ร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk ชั้นหนึ่ง โซนโฮมโปรศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง เก้า สอง เก้า
สวัสดีค่ะ Mundara Luckystone and Thai Silk นะคะ วันนี้ที่มาในงานแพรพันธุ์ไทยสายใยแห่งพระบารมีเนี่ย เพราะอยากมามากเป็นครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าดั้งเดิมแล้วร้านเราเนี่ยทำเรื่องเครื่องประดับ เครื่องประดับพลังธรรมชาติ ตามราศีตามเดือนเกิดนะคะนำมาเป็นชุด โอริวันตามจินตนาการของร้านเราค่ะ แล้วมาตอนหลังเนี่ยนะคะ เริ่มมีเกี่ยวกับผ้าไหมที่เราเก็บไว้ อยากเอาออกมาโชว์ และได้ออกแบบให้เหมือนเทพนิยายตามจินตนาการเช่นกันค่ะ เลยเลือกงานนี้เป็นงานแรกของร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk ค่ะ แล้วได้พบกับนางแบบทั้งลูกค้า วี ไอ พี และน้องๆ แล้วก็นางแบบตัวจริงที่สนับสนุนรายการนี้ให้มันดารา ขอให้ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ พูดถึงเครื่องประดับของพี่เนี่ย ก็ไม่เชิงสายมูนะคะ พี่เป็นคนเล่นหินมาตั้งแต่สาวๆ เชื่อเรื่องพลังธรรมชาติ เพราะได้เกิดกับตัวเองคือไหมทอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนชอบออกแบบ ก็เลยนำหินเหล่านี้ มาออกแบบตามที่เราพอใจ ออกมาแล้วได้รับการตอบรับดีมาก เลยไปจาก งานนี้ไม่ได้เลยค่ะ ดีมากค่ะ ทำมาเก้าปีนะคะ อันนี้เป็นรอบที่สอง เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีเคยทำเล่นๆ แล้วก็ครั้งนี้ทำจริงจังเลย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ สั่งออกแบบให้ได้ค่ะ ถ้าเรามีหินอยู่หรือเรามีพลอยที่คุณต้องการ แต่ก็ต้องขอดูชุดด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีชุดตอนนี้มันดาราทำให้ เต็ม steam ออกแบบให้ได้เลยค่ะ อันนั้นอันนั้นมีส่วนค่ะ บางคนเนี่ยอยากจะทราบว่าควรจะใส่อะไร แล้วแต่ตามธาตุก็ได้นะคะ เพราะว่ามีศาสตร์ฮวงจุ้ยศาสตร์จีนที่ซินแสมาสอนไว้ แต่ตามปกติแล้วเนี่ยเราจะให้ใส่ตามความหมายของหินมากกว่าค่ะ เพราะหินเนี่ยความหมายแตกต่างกันค่ะ ร้าน Mundara Luckystone and Thai Silk นะคะ อยู่ที่ห้างศูนย์การค้าพาราไดซ์ชั้นหนึ่งค่ะ จะทำไปเรื่อยๆ ถ้าถ้ายังมีลูกค้าที่ต้องการอยากให้มันดาราออกแบบอยู่ แต่ก็คงจะไม่กี่ปีนี้แหละค่ะ เพราะอายุเยอะแล้ว <laughs> ค่ะอยากจะไปเที่ยว มีเบอร์โทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง เก้า สอง เก้า ค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนเพจนะคะ Mundara Luckystone ค่ะ แล้วก็เพจก็คือ Mundara Luckystone เช่นกันค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ